สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รีวิวรถยนต์มือสอง พบกับผมเช่นเคยนะครับ เทวฤทธิ์ศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปรับชมกระบะ สี่ ประตูสวยๆนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ เป็น FORD นะครับ RANGER สามจุดสอง นะครับ WILDTRAK เกียร์ออโต้ โฟร์ Wheel นะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ลูกค้านะครับที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ผมรบกวนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวรถยนต์คันต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับรถ FORD คันนี้จะมีความสวยงามยังไงกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ซื้อรถยนต์มือสองต้องที่ศรีสะเกษพงษ์นิเวศเท่านั้นนะครับ เพราะที่นี่เรามีประสบการณ์เปิดมายาวนานมากกว่า สามสิบ ปี มีรถมือสองสภาพสวยให้เลือกชมมากกว่า หนึ่งร้อย คัน รับประกันรถทุกคันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากซื้อแล้วตรวจพบว่ารถเกิดอุบัติเหตุทางร้านยินดีรับคืน และมีค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาท ศรีสะเกษพงษ์นิเวศการันตีคุณภาพรถสวย ห้า ดาวทุกคัน ตรวจสภาพรถยนต์มือสองกับบริษัทชั้นนำมาตรฐานจากญี่ปุ่น Good Inspection ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างภายนอก สภาพภายใน เครื่องยนต์ และระบบไฟฟ้าเบื้องต้นครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคิวของ FORD RANGER นะครับ สามจุดสอง WILDTRAK โฟร์ Wheel นะครับ คันนี้เกียร์ออโต้นะครับ ราคานะครับผมเปิดตัวรถใหม่นะครับ คันนี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้นะครับผมพงษ์นิเวศของเราขายราคาพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งท้ายคลิปนะครับ รถคันนี้เพิ่งได้เข้ามานะครับ การันตีนะครับ รถสวยนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ไม่ชนไม่คว่ำนะครับ มีบัตรการันตีให้นะครับอ่าขออภัยนะครับ หากมีชนมีคว่ำนะครับ ทางร้านยินดีรับคืนนะครับ พร้อมกับมีค่าเสียเวลาให้ด้วยนะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับ เรารับประกันทุกจุดนะครับ ด้านหน้านะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำนะครับ มีไฟหรี่นะครับอ่าไฟติดครบทุกจุดนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟสูงติดครบนะครับ คันนี้เดิมๆเลยนะครับ สีเดิมนะครับ การันตีนะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ มีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้ทั่วประเทศนะครับ ผมจะพาทุกท่านดูช้าๆนะครับ จะได้เห็นความสวยของรถนะครับ ตัวนี้ก็จะมีรอยถลอกมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเก็บสีเก็บรอยให้นะครับ คันนี้เดิมๆนะครับ ให้ดูเดิมๆนะครับ มีนิดเดียวนะครับ สวยๆเลยครับคันนี้ บันไดข้างครบนะครับ กันสาดประตูนะครับ ครบนะครับ roll bar นะครับโลหลังคานะครับ ครบนะครับ กันชนหลังนะครับ ครบนะครับ คันนี้มีกล้องด้วยนะครับ กล้องถอยหลังและมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับ สีขาวนะครับ ยางก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ สีเต็มทุกจุดนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะครับ การันตีนะครับ อ่ะก็จะมีรอย ถลอกบ้างนะครับ นิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ เดี๋ยวทางร้านจัดการให้นะครับ เดี๋ยวผมเก็บสีเก็บรอยให้นะครับ ให้ดูเดิมๆนะครับ นี่คือรถสภาพเดิมที่เพิ่งเข้ามานะครับ คันนี้เปิดราคาพิเศษนะครับ จากราคาเปิดตัวรถใหม่อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้ถูกกว่าเกือบครึ่งเลยนะครับ ใครที่มองหารถสี่ประตูเกียร์ออโต้ โฟร์วิว นะครับ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ การันตีว่าเดิมนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ารถเดิม จุดที่ต้องดูนะครับ ผมพาดูทุกคลิปนะครับ ก็คือ นี่นะครับ เม็ดอาร์คนะครับผม เม็ดอาร์คโรงงานนะครับ ไม่เคยเคาะพ่นสีนะครับ เหล็กบางเดิมนะครับ ประตูขวานะครับนี่นะฮะ ภายในก็เดิมสนิทนะครับ ไม่เคยทำสีเลยนะครับคันนี้การันตีนะครับ ร้านอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีบริการทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับ อยู่จังหวัดอะไรก็สามารถซื้อได้นะครับ สนใจทักสอบถามผมเทวลิตนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ นะครับ เพจเดิมนะครับผม สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ น็อตเดิมไม่ขันไม่ขยับนะครับ ด้านหลังนะครับ ประตูหลังขวานะครับ ชึบอ่า เม็ดอาร์คเดิมนะครับผม เม็ดอาร์คเดิมโรงงาน ไม่เคยเคาะพ่นสีนะครับ อ่าทุกจุดเลยนะครับ คันนี้บอกได้เลยครับว่าเดิมสวยนะครับมากๆนะครับน็อตไม่ขันไม่ขยับภายในเดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีนึงนะครับจะพาดูรอบๆก่อนนะครับ ดูความสวยของรถก่อนว่ารถไม่ชนไม่คว่ำต้องดูยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับท้ายนะครับผมเม็ดอาร์คเดิมนะครับครบนะครับทุกจุด น็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ ในส่วนของไฟท้ายนะครับหากมีการขันขยับลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับบางทีเขามีการเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ ก็จะอาจจะมีขาดบ้างนะครับตามการใช้งานแต่เรา การันตีให้นะครับว่ารถจะต้องไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่ชนไม่พลิกคว่ำนะครับไม่มีน้ำท่วมนะครับแล้วก็ไม่ก่อใหม่นะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ ทุกจุดนะครับ ขวานะครับกระบะนะครับ รถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับมาถึงนี่ผมจับถ่ายเลยนะครับผม เม็ดอาร์คเดิมนะครับ ให้เห็นแบบเดิมๆนะครับ คันนี้เดิมสวยครับ ประตูซ้ายนะครับ เหมือนเดิมครับ เม็ดอาร์คนะครับ บางเดิมนะครับ ไม่เคยเคาะพ่นสีนะครับ ทุกจุดนะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ เน้นความเดิมของตัวรถนะครับ ทางร้านการันตีให้นะครับ ไม่ชนไม่คว่ำนะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ ซื้อสบายใจได้เลยนะครับ เหมือนท่านได้รถมือสองแบบถอดป้ายแดงมาเลยนะครับ ทางร้านการันตีเรื่องไม่มีอุบัติเหตุให้นะครับ ข้างหน้านี้นะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ สวยมากครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ ข้ามไปดูฝั่งนู้นกันครับ เข้าไปดูภายในนะครับ คันนี้ออปชันเยอะมากๆนะครับ บางทีผมอาจจะอธิบายได้ไม่หมดนะครับ กระจกไฟฟ้านะฮะ ไฟหน้านะครับ ปรับไฟฟ้านะครับปรับอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ปรับขึ้นลงไฟฟ้าด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ หมุนปรับได้นะครับ อันนี้คือในส่วนของไฟหน้านะครับ ปรับสูงต่ำได้เลยนะครับ แสงนะครับ หน้าปัดนะครับ ปรับได้นะครับ ภายในนะครับ เดิมๆนะครับ ผมยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ คันนี้รถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ คอนโซลสวยๆเลยนะครับ ถุงลมไม่เคยถูกใช้งานนะครับ multifunction นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ มีเขาเรียกว่า Cruise Control นะครับ ตรงนี้ล็อกความเร็วได้ เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับ ปุ่มคำสั่งเสียงนะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ มีปรับโหมดนะครับ ขับสองนะครับ ขับสี่ High นะครับ ขับสี่ Low นะครับ สามารถ change เกียร์เองได้นะครับ ก็มีการเลื่อนเท่าไหร่นะครับ ออปชั่นครบคันนะครับ เครื่องเล่นนะครับ แอร์อัตโนมัตินะครับ มี จี พี เอส นะครับ คันนี้ คอนโซลสวยๆนะครับ ค่อยๆดูนะครับ ถุงลมนิรภัยไม่เคยถูกใช้งานนะครับ คอนโซลสวยมากนะครับ คันนี้ หนังดำนะครับ เดินด้ายสีสีส้มนะฮะสวยมากๆนะครับ ดูเลขไมล์กันครับ เจ็ดหมื่น เท่านั้นเองนะครับ แต่ผมจะค้างไว้นานๆหน่อยนะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรนะครับ เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรนะครับ ปรับได้นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้นะครับ ไมล์แท้นะครับ การันตีไมล์แท้ให้นะครับ เบาะนะครับ ภายในนะครับ ไม่ขาดเลยนะครับ พร้อมใช้งานมากก็ จุดนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ ทางร้านนะครับ ส่งซักให้นะครับ เลอะนิดหน่อยนะครับ คราบดินนิดเดียวนะครับ ดูแลให้เต็มที่ครับ เดี๋ยวส่งซักให้นะครับ เบาะ ปั๊ม Wildtrak ไว้เลยนะครับ ภายในสวยมากครับ คอนโซลนะครับ กลาง หุ้มหนังด้วยนะครับ เบาะก็หุ้มหนังนะครับ เห็นได้สีส้ม เบาะหลังก็สวยงามนะครับ พร้อมใช้นะครับ สวยงามมากนะครับ หลังคานะครับ หลังคาสวยๆนะครับ ช่องเก็บแว่นนะครับ ใช้ได้ นะครับ คันนี้สวยมากครับ จี พี เอส มีนะครับ เดี๋ยวเราไปดู หน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับ ใครที่เล็ง FORD ไว้อยู่นะครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้การันตีนะครับ เครื่องเดิมนะครับ รับประกัน ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ไม่ชนไม่คว่ำนะครับ ไปดูกันเลยครับ แก้มด้านหน้านะครับ ไม่ขันไม่ขยับนะครับ น็อตทุกตัวนะครับ คันนี้นะครับผมแจ้งตามตรงนะครับ ฝากระโปรงนะครับ มีมีการขยับนะครับ อาจจะทำการตรวจเช็คเครื่องนะครับ เปลี่ยนอะไหล่บางส่วนบางชิ้นนะครับ แต่รถเนี่ยเรารับประกันให้นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุไม่ชนไม่คว่ำนะครับ ซีลยังเดิมอยู่นะครับ รูน็อตต่างๆยังเดิมอยู่นะครับ บางเดิมอยู่ทุกจุดนะครับ รูต่างๆนะครับ ไม่เคยเคาะพ่นสีนะครับ ซีลเดิมนะครับ ซีลเดิมทุกจุดนะครับ รูน็อตนะครับ บางเดิมนะครับ เม็ดอาร์คโรงงานอยู่ครบนะครับ ฝากระโปรง นะครับ อันนี้ผมเรียนตามตรงนะครับ แจ้งรายงานตามตรงนะครับน็อตนะครับผม เครื่องยนต์นะครับ ลูกค้านะครับที่สนใจนะครับรถคันนี้ นะครับ สนใจรถคันนี้นะครับ Ford Ranger นะครับ สามจุดสอง Wildtrak โฟร์ Wheel นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้ราคาขายนะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับ ท่านที่สนใจนะครับ สามารถทักหรือโทรหาผมนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ ผมเทวฤทธิ์นะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทางช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ